นี่แกเป็นใครอ่ะ แกกล้าดียังไงถึงไม่โยนขวดน้ำใส่รถฉัน แล้วถ้ารถฉันเป็นรอยขึ้นมาแกจะทำยังไง นี่ แกจะทำอะไรอ่ะ แกจะข่มขืนฉันเหรอ ฉันมีผัวแล้วนะ
นี่มึงยังไม่ออกมาอีกเหรอ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่มึงเป็นใครวะ แล้วมันเสือกอะไรด้วย ฮะ
แล้วนี่แกไปอยู่ในรถฉันได้ยังไงอ่ะ
คุณผู้หญิง เมื่อกี้ คุณไปถอนเงินที่ธนาคารมาใช่ไหม
ใช่ ทำไมเหรอ
ก็ไอ้โจรคนเนี้ย มันรู้ว่าคุณไปถอนเงินมา มันก็เลยตามคุณมา แล้วขึ้นไปบนรถคุณไง มึงไสหัวไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้น กูแจ้งตำรวจแล้วจับมึงแน่
พี่ครับ พี่อย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับพี่ ผมขอร้องเถอะครับพี่ เอาอย่างงี้พี่ ผู้หญิงคนนี้ เพิ่งไปกดตังค์มาตั้งล้านหนึ่งนะพี่ ผมว่านะ เราสองคนอะ มาร่วมมือกันปล้นมันดีกว่า แล้วก็มาแบ่งตังค์กัน แบบนี้ดีกว่าไหมพี่
แบ่งตังค์กันงั้นเหรอ มึงกับกูอ่ะ มันต่างกันเว้ย
ต่างกันยังไงวะ
มึงอย่าบังอาจมาเทียบกับกู มึงมันแค่โจรกระจอก ปล้นคนอื่นเขากินไปวันๆ กูอ่ะ ทำงานสุจริต แค่นี้เราก็ต่างกันแล้ว ถ้ามึงยังไม่ล้มเลิกความคิด ที่จะปล้นผู้หญิงคนนี้แล้วก็ อย่าหาว่ากูไม่เกรงใจ
ทำมาเป็นปากดีนะมึงอ่ะ แบบนี้กูต้องสั่งสอนมึงซะหน่อยละ นี่มันคุ้มกันแล้วเหรอ ที่พี่มาช่วยคนที่พี่ไม่รู้จักอ่ะแถมไม่ได้เงินสักบาท
ฉันจะบอกแกนะ แกกับฉันอ่ะมันต่างกัน ฉันทนเห็นคนถูกทำร้ายไม่ได้ แค่ฉันได้ช่วยให้เขาพ้นจากโจรกระจอกอย่างแกเนี่ย มันคุ้ม
พี่ครับ พี่อย่าทำอะไรผมเลยครับพี่ พอเถอะครับพี่ ผมผิดไปแล้วครับ ผมผิดไปแล้ว
ทีนี้มึงรู้ตัวแล้วใช่ไหม มันสายไปแล้วเว้ย เมื่อกี้กูให้มึงไปมึงไม่ไป เพราะฉะนั้น กูจะเอามึงไปส่งตำรวจ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉันไว้อะถ้าไม่ได้คุณอะฉันคงแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนแบบนี้ยิ่งเจอเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี จะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีก คุณผู้หญิงกลับไปเถอะครับ